ทุกคนที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้นะคะ เป็นฝูง ลูกปลาช่อนค่ะ เห็นไหมคะ เป็นฝูงลูกปลาช่อนค่ะ เห็นไหม เต็มเลย ก็เรียกปลาลูกคอกเป็นปะ เห็นไหมเห็นไหม ลูกปลาช่อนค่ะ ดูดิ ไปนู่นแล้วแตกไปนู่น ลูกปลาช่อนค่ะ ฝูงลูกปลาช่อน ดูดูดูปลาลูกคอก <laughs> ธรรมชาติเนาะ เห็นไหม ดูเขาโตแล้วแหละ แต่ไม่เห็นแม่เขา เห็นไหมแม่ขึ้นมาเต็มเลย เห็นไหม <laughs> ขึ้นมาเต็มเลย ไม่รู้แม่เขาอยู่ตรงไหน แต่น่าจะอยู่ไม่ไกล เห็นไหมคะ ลูกปลาช่อนค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ลูกปลาช่อน แม่เขาน่าจะอยู่ไม่ไกลหรอก เห็นไหมโน่นโน่นไปแล้ว เขาจะไปเป็นฝูงเป็นฝูงนะคะ เห็นไหม <laughs> น่าดูไหม ฝูงปลาช่อน ฝูงลูกปลาช่อนค่ะ ทุกคน ปลาลูกคอกค่ะ ดู แม่เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ น่าจะอยู่ไม่ไกลนะคะ เห็นไหม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติเป็นสิ่งสวยงามนะคะ เห็นไหมคะ ฝูงลูกปลาช่อนค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ขึ้นฮุบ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 ใหญ่เลย วันนี้ป้าแมงเอามาให้อาหารปลาเหมือนเดิมค่ะ ก็พอดีเจอฝูง ลูกปลาช่อนนะคะ เห็นไหม ครั้งก่อนยังเห็นตัวแดงๆอยู่เลย ครั้งนี้เริ่มโตแล้วเห็นไหม ขึ้นมาฮุบอาหาร โน่นฝั่งโน้นก็พูด ดู ปลายักษ์ ขึ้นฮุบอาหารดู ดูบรรยากาศปลายักษ์ <laughs> ดูดิ ตรงนี้ก็ฝูงลูกปลาช่อน ก็ความสุขของป้าแมงก็อย่างนี้แหละ เช้ามาก็ทำ เอ่อ งานบ้าน เดินนาเลาะนา มาให้อาหารปลา ก็ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดูลูกปลาช่อนขึ้นมา <laughs> ดูเพลินเลยค่ะ ทุกคน เพลินเลย เห็นไหม ธรรมชาติของเขาเนาะ ฮุบขึ้นฮุบลง ฮุบขึ้นฮุบลง ความจริงเขาฝูงใหญ่นะคะ แต่เขาโตแล้วเขาก็อุ๊เหมือนแม่เขาอยู่ข้างล่าง เหมือนแม่เขาอยู่ข้างล่างเลยทุกคน เพราะว่าเห็นไหมเห็นไหม แม่เขาคงจะพาไปตรงนั้นอ่ะ เหมือนแม่เขาอยู่ข้างล่าง เพราะว่าแม่เห็นตัวป้าแมงเห็นหญ้าเขาไหวตรงเนี้ย ไหวแรงๆเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะทุกคน นี่เขาคงมาส่งสัญญาณพาลูกเขาไปแล้ว เห็นไหมคะ ดู โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะป้าแมงขออนุญาต จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เฮ้ยนั่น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 เห็นไหม แม่เขาต้องอยู่ข้างล่างนี่แน่ๆเลย เพราะว่าแม่เขาพาไป แม่เห็นกอหญ้าไหวติงอยู่เห็นไหม โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ